วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ดร.สมจิน ชาญกระบี่ ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองโบราณอู่ทอง มอบหมายให้นายเมธีแย้มเกษร ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่อปท.อู่ทอง จัดกิจกรรมการจัดการขยะบริเวณตลาดพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี Big Cleaning Day ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีผู้แทนจากอำเภออู่ทอง เทศบาลตำบลท้าวอู่ทอง วนอุทยานพุม่วง สถานีตำรวจภูธรอู่ทอง ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน เมืองโบราณทวารวดีอู่ทอง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัด
เขาพัด
โรงเรียนวัดช่องลม ผู้ประกอบการตลาดในพื้นที่ ประชาชน และสื่อมวลชน เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการขยะบริเวณตลาดพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นปลุกจิตสำนึกให้เยาวชน ประชาชน นักท่องเที่ยว รู้จักการคัดแยกขยะ และเป็นต้นแบบในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง รวมถึงคัดแยกขยะที่รีไซเคิลได้ สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ และเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สร้างจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยว ได้ร่วมกันคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกต่อไป
วันนี้เรามีทั้งสำนัก